ฮัลโหลโจกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมบาเวจากช่องสายแจก ห้าแสนซาวนี้อยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผู้ชมวันนี้นะครับ Free Fire นะครับได้อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามา มันจะเป็นหวัด <laughs> ใครเข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไปด้วยนะครับผู้ชม กิจกรรมนี้นะครับสำหรับ สายฟรีนะครับผู้ชมนะ มีกิจกรรมใหม่สำหรับสายฟรีนะผู้ชม กิจกรรมก็ มีกติกาเล่นนะครับผู้ชมนะ นี่ นี่นะครับผู้ชม กิจกรรมนะเปิดวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับผู้ชมนะ กิจกรรมสะสมโทเค็น รับหนุ่มนักเบสบอลนะครับผู้ชมนะ โอ้โห ชุด ดูก่อน ห้าโทเค็น รองเท้านะครับผู้ชม สิบโทเค็นนะครับ นี่ ยี่สิบได้หมวก กับทรงผมแบบนี้ ของฟรีนะครับ อย่าเอาอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ นี่ สามสิบห้าโทเค็นนะครับ ถ้าเราเก็บได้สามสิบ ห้าโทเค็นนะ เราได้ครบชุดเลยนะครับชมนะ นี่ กิจกรรมก็มีให้เล่นแบบว่า ล็อกอินหนึ่งวัน เล่น rank สี่วีสี่ หนึ่งเกม rank สี่วีสี่ สามเกม เล่นกับเพื่อน ห้าเกมนะครับ แล้วก็ ใช้ skill ตัวละคร สิบครั้งนะครับผู้ชมนะ เราก็ได้รับวันละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราได้รับวันละห้านะผู้ชมนะ นี่ล็อกอินนะครับ ผมก็รับเลย นี่ ได้มาแล้วหนึ่งโทเค็นนะครับ ง่ายๆนะกิจกรรมนะครับสำหรับ สายฟรีนะครับ คนไหนที่ อยากได้เนาะสำหรับชุดนี้นะครับ ก็จัดได้นะครับผู้ชมนะ สำหรับคนไหนที่ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องจัดนะครับ แล้วก็สำหรับคนไหนที่อยากได้เพชรหน้ารอก่อนนะครับ คลิปนี้ มาแจกของฟรีก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปเราค่อยแจกเพชรเนาะนะครับผู้ชมนะ ไปแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยพี่ผมกดทำตามทุกอย่างแล้ว แค่พิมพ์บอกพี่ แล้วพี่เติมให้ โอเคนะ บ๊ายบาย